สวัสดีครับ หากทุกท่านเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือน ข่าวสาร และเรื่องราวดีๆ กับทางช่องของเราด้วยนะครับ ความคืบหน้า คำทำนายจากภิกษุณีปาย หรือหมอปลายพรายกระซิบ หมอปลายพรายกระซิบได้ออกมาทำนายล่าสุดว่า คนมองว่ากระต่ายทอง แต่หลวงพี่มองว่าน่าจะเป็นกระต่ายถูกทอด หรือกระต่ายไฟ สีเขาทองจริง แต่เขาทองแบบอ่อนแอ ทองแบบทรมาน กระต่ายดิ้นรนสู้มากกว่าทุกปี ถึงแม้มีความเป็นไฟ บางคนโกรธ แต่มีแรงที่พุ่งทะยาน แต่แบบโกรธที่อ่อนแอ แต่ทำอะไรไม่ได้ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะเป็นกระต่ายที่อ่อนแอ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นปีที่ควรสะสมบุญ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะเป็นปีเกี่ยวกับศาสนาความเชื่อ อะไรที่เกี่ยวกับความเชื่อเกี่ยวกับศาสนาจะมาแรงมาก ถ้าจะจับโอกาสให้จับโอกาสแบบนั้น แต่เกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจ เศรษฐกิจค่อนข้างแย่ ถามว่าแย่มากไหม กระต่ายโดนทอด ให้ใช้หลักในการแก้เคล็ดว่า เวลาเราพูดพยายามอย่าพูด สองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้ใช้ สองศูนย์สองสาม กระต่ายจะมีความแข็งแรงขึ้น แก้เคล็ดด้วยการใช้ สองศูนย์สองสาม ความแข็งแรงของความร้อนของไฟ และความร้อนของธาตุอะไรทั้งหลายแหล่ จะช่วยส่งเสริมทำให้คนที่มีอิทธิพล หรืออยู่ใต้อิทธิพล มีความแข็งแรงมากกว่าเลข หกหก หกหก จริงๆ มองแล้วมีทั้งความรักความเป็นเสน่ห์ แต่มันอยู่ด้วยความที่ใจอ่อน การยอมการถูกอ่อนข้อ การถูกตัดแขนตัดขาเป็นหลัก ยิ่งมาโดนไฟลวกเป็นหลักแล้วแย่เลย แก้เคราะห์ด้วยการบอกว่าเป็นปี สองศูนย์สองสาม ใช้ปีคศเป็นหลักในการดำเนินชีวิต จะเป็นการแก้เคล็ดไปในตัว แล้วในเรื่องของการทำบุญหรือทำธุรกิจที่เกี่ยวโยงกับศาสนา หรือจะต้องแบ่งส่วนให้กับศาสนาแล้วกรวดน้ำเยอะๆ จะช่วยได้ดี เห็นชัดๆเลยว่าศาสนามาแรงทั้งบวกและทางลบ ความคืบหน้าล่าสุดจะเกิดวิกฤตใหญ่มากในประเทศ อาจารย์โอเล่ยานสัมผัสเผยคำทำนาย เตือนช่วงเดือนเจ็ดถึงเดือนแปดจะเกิดวิกฤตใหญ่มากในประเทศ อาจารย์โอเล่ยานสัมผัสเผยคำทำนายเตือนช่วงเดือนเจ็ดถึงเดือนแปดจะเกิดวิกฤตใหญ่มาก ด้านระบบเศรษฐกิจที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน อาจารย์โอเล่ยานสัมผัสหมอดูชื่อดังที่หลายคนจับตามอง เพราะสิ่งที่เคยทำนายเอาไว้ ก็มักจะออกมาตรงตามคำทำนาย ซึ่งล่าสุด สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก อาจารย์โอเล่ได้เผยคำทำนายถึงดวงเมือง วิกฤตการเงิน หลังสงกรานต์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ผ่านทางรายการคุยแซบโชว์ เดือนเจ็ดถึงเดือนแปดจะเกิดวิกฤตใหญ่มากในประเทศของเราใช่ไหม อาจารย์โอเล่ตอบว่าวิกฤตการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของระบบเศรษฐกิจ ขอใช้คำว่าโลกก็ได้ และเรื่องของการเงินทั้งภายในและภายนอกประเทศไม่เคยเกิด ไม่เคยเห็นมาก่อน เปลี่ยนแปลงในเรื่องของอัตราการแลกเปลี่ยนก็ดี สกุลเงินก็ดี ที่มันพลิกฟ้าพลิกดิน ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน เดือนเจ็ดถึงเดือนแปดเป็นต้นไปจับตาดู ประเด็นถัดมา มันจะหนักกว่าโควิดไหม เพราะโควิดทุกอย่างหยุด คนตกงานเสียชีวิตกันเยอะมาก อาจารย์โอเล่ตอบว่า นี่เป็นการตื่นตัวมากกว่า ผมเชื่ออย่างหนึ่งว่ามันจะทำให้เศรษฐกิจเคลื่อนไหวและคึกคักขึ้น โดยเฉพาะประเทศไทย ผมเชื่ออย่างหนึ่ง ประเทศไทยเรียกว่า พระสยามเทวาธิราช เทพพยดาคุ้มครองอยู่ อันนี้น่ะ มันคือโอกาสของประเทศไทยอย่างหนึ่ง คนที่จะขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีคนใหม่ลักษณะเป็นยังไง อาจารย์โอเล่ตอบว่า ส่วนตัวก็แล้วกัน คำถามถัดมาผู้ชายหรือผู้หญิง อาจารย์โอเล่ตอบว่า ถ้าเป็นกลางเนาะ ก็อยู่ที่พี่น้องประชาชนนั่นแหละ แต่ถ้าผมอ้างอิงโหราศาสตร์นะ ปีขาน ปีที่แล้ว ผู้หญิงโดดเด่นมาก ในแวดวงการเมือง พอมาเป็นปีกระต่าย ยังต้องเป็นความอ่อนหวาน ความน่ารักอีก ขอใช้เป็นพลังแห่งความอ่อนไหวก็แล้วกัน แต่หนักแน่นโดดเด่น เหมือนดวงจันทร์ ถ้าจะเปรียบเปรยก็คือผู้หญิงจะโดดเด่นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผู้หญิงจะเข้ามามีบทบาทในเรื่องของการเมือง คำทำนายสถานโลก หมอดูอีที เกี่ยวกับการเมืองไทย แม่นหรือไม่แม่น มาดูกัน หมอดูชื่อดังระดับโลก หมอดูอีที เสียชีวิตไปอย่างสงบแล้ว ในช่วงเวลาประมาณตีสี่ เมื่อเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่เมืองย่างกุ้ง ประเทศเมียนมา โดยหมอดูอีที เป็นหมอดูที่มีชื่อเสียงมาอย่างยาวนาน หลายสิบปี มีชื่อเสียงโด่งดังในเรื่องของการทำนายทายทักที่แม่นยำ ยิ่งกว่าตาทิพย์ โดยเฉพาะเลขหลายตัวบนธนบัตรของผู้ที่มาเช็คดวงชะตา เพราะมีความแม่นเหมือนตาเห็น เหตุนี้เลยทำให้ชื่อเสียงของหมอดูอีทีโด่งดัง ทีมข่าวไทยรัฐออนไลน์ ได้มาพูดถึงคำทำนายสถานโลก ที่หมอดูอีทีเคยทำนายเกี่ยวกับดวงเมืองไทย เท่าที่จำได้ แม่นหรือไม่แม่นมาดูกัน ฟันธงตระกูลชินวัตร ทักษิณ ยิ่งลักษณ์ สูญหายไม่เหลือซาก สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก หมอดูอีที หมอดูชื่อดังชาวพม่า ได้ทำนายดวงเมืองไทย บางช่วงไว้ว่า ขณะนี้เป็นจุดต่ำสุดของรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม คนในประเทศจะมีการต่อสู้กันเอง ทำให้เกิดความสูญเสีย แต่หลังจากผ่านวิกฤตไปได้ ประเทศจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น โดยหมอดูอีทีทำนายไว้ว่า ช่วงเดือนสิงหาคมเป็นจุดเริ่มต้นของการต่อสู้ เรื่อยไปจนถึงเดือนกันยายนและเดือนตุลาคม โดยจะใช้เวลาประมาณ หกถึงเก้า เดือน และสถานการณ์จะเริ่มคงที่ในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยตลอดทั้งปีจะเป็นช่วงเปลี่ยนแปลง และในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จะเป็นปีแห่งความหวังใหม่ของประเทศไทย โดยที่ผู้มีอำนาจรัฐบาลปัจจุบันจะสูญหายไม่เหลือซาก ทั้งนี้หมอดูอีทีไม่ได้ระบุว่าเสียชีวิตหรือต้องหลบหนีไปอยู่ต่างประเทศ และในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ประเทศไทยจะเป็นดั่งฟ้าสีทอง ผ่องอำไพทั้งนี้การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนั้น จะเกิดขึ้นโดยประชาชนไม่ใช่กองทัพ คำทำนายหมอลักษณ์ฟันธง นายกคนต่อไปจะเป็นใคร นักพยากรณ์ชื่อดังหมอลักษณ์ราชสีห์เคยทำนายผ่านรายการโทรทัศน์รายการหนึ่งทางช่องไทยรัฐทีวีเมื่อหลายเดือนก่อน กับคำถามที่ว่านายกรัฐมนตรีคนต่อไปของประเทศไทยจะเป็นใคร ซึ่งจากคำถามนี้หมอลักษณ์ตอบอย่างมั่นใจพร้อมฟันธงว่านายกรัฐมนตรีคนต่อไปไม่ใช่พวกหน้าใหม่อย่างแน่นอน แต่จะเป็นคนเก่าๆที่เคยมีอยู่และจะต้องมีสตรีเป็นแบ็กอัพ หรือเคยเป็นคนมีอำนาจอยู่ในแวดวงการเมืองนี้มาก่อน การเปลี่ยนแปลงทางการเมืองในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะเกิดบนภาวะการที่น่ากลัว โดยหมอลักษณ์บอกต่อไปว่า น่ากลัวคือนายกที่ทำนายไม่ได้ พร้อมอธิบายต่ออีกว่า การต่อไม้จากอำนาจเดิม โดยคนเดิมนั้นอันตรายยิ่งนัก ต้องตรวจสอบดูแลสุขภาพให้ดี ถ้าหากจะมีการยุบสภาและมีการเลือกตั้งใหม่ ก็ต้องเกิดตั้งแต่เดือนสิงหาคมถึงเดือนกันยายนเป็นต้นไป หมอลักษณ์สรุปทิ้งท้ายว่า ดังนั้นการก่อเกิดในการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ จะส่งผลดีต่อประเทศไทย ประเทศต้องเกิดการเปลี่ยนแปลง และการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จะส่งผลดีอย่างแน่นอน คืบหน้าล่าสุด คำทำนายจากอาจารย์โอเล่ยานสัมผัส ได้ทำนายไว้ดังนี้ครับ เกี่ยวกับประเด็น ดวงการเมืองจากนี้จะเป็นยังไงบ้าง อาจารย์โอเล่ตอบว่า ดวงการเมืองเป็นอะไรที่เหมือนเศรษฐกิจเหมือนกันนะ เป็นอะไรที่ไม่เคยเจอกันมาก่อน ไม่เคยพบกันมาก่อน ขอใช้คำว่าปฏิวัติระบบการเมืองไปในทางที่พัฒนาขึ้น ขอใช้คำว่าสิ่งใหม่ๆ ในเรื่องของการเรียนรู้ข่าวสารทางด้านของการเมืองก็จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เราจะเข้าถึงการเมืองได้มากขึ้น เอาง่ายๆ หลังเลือกตั้งเป็นต้นไปก็แล้วกัน คำถามถัดมา คนที่จะขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีคนใหม่ ลักษณะเป็นยังไง อาจารย์โอเล่ตอบว่า ส่วนตัวก็แล้วกัน คำถามถัดมา ผู้หญิงหรือผู้ชาย อาจารย์โอเล่ตอบว่า ถ้าเป็นกลางเนาะ ก็อยู่ที่พี่น้องประชาชนนั่นแหละ แต่ถ้าผมอ้างอิงโหราศาสตร์นะ ปีขานปีที่แล้ว ผู้หญิงโดดเด่นมาก ในแวดวงการเมือง พอมาเป็นปีกระต่าย ยังต้องเป็นความอ่อนหวาน ความน่ารักอีก ขอใช้เป็นพลังแห่งความอ่อนโยนอ่อนไหวแล้วกัน แต่หนักแน่นโดดเด่น เหมือนดวงจันทร์ ถ้าจะเปรียบเปรยก็คือผู้หญิงจะโดดเด่นในปี สองห้าหกห้า ปี สองห้าหกหก ที่ผู้หญิงจะเข้ามามีบทบาทในเรื่องของการเมือง ประเด็นถัดมาอาจารย์โอเล่มีทั้งคนเชื่อและคนไม่เชื่อ เวลาเจอคนมาพูดว่าไม่จริงหรอก ไม่เชื่อ อาจารย์โอเล่รับมือกับความรู้สึกตรงนี้ยังไง อาจารย์โอเล่ตอบว่า ตรงนั้นคือสิทธิส่วนบุคคลของเขา เขามีสิทธิ์เลือกที่จะเชื่อ เลือกที่จะศึกษาได้ก็ไม่เป็นไร แต่คนที่เชื่อแล้ว ไม่เข้าใจอันนี้น่ะ น่ากลัวกว่า หมายถึงเชื่อแล้วงมงาย เชื่อแล้วแปลความหมายไปอีกทางหนึ่ง